อืม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่ง อุดรครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับอาจารย์จ้อยเช่นเคยนะครับ อยู่กับ Komatsu Pc หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ทีมงานเสี่ยเอ็มวิพิพัฒน์ครับผมวันนี้ก็มางานเช่าครับ มาตักดินครับผม ก็ขึ้นขี่หลังเสือนะครับ ตักดินคันสระนะครับ ใส่รถหกล้อดั้มนะครับผม เอาส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับกดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่ง อุดรนะครับ ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม อ่ะทางช่องของผมก็จะมีนะครับ คลิปที่ผมถ่ายบ้างแล้วก็ มีคลิปที่แฟนถ่ายบ้างนะครับก็จะมี เสียงบรรยายนะครับอาจจะเป็นเสียงของ แฟนนะครับในบางคลิปก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับอาจจะ แฟนผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะครับแล้วก็พูดอาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับอาจจะตกตกติดติดขัดขัดนะครับก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะเข้าเรื่องครับ วันนี้ก็ พามารับชมนะครับ ทีมงาน รถดั้มรถแบ็คโฮนะครับก็สวัสดีไปยังทีมงานครับผม สวัสดีไปยังทีมงานทุกๆท่านเลยนะครับ ก็พบกันนะครับกับบรรยากาศ ช่วงตอนเย็นครับแสงแดดอ่อนๆนะครับผม เที่ยวแรกครับฟูโซ่หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับของเสียบึม ทางก็ค่อนข้าง นุ่มๆครับ นุ่มๆหนืดๆเลย ก็วิ่งนู่นตรงออกไปนู่นครับกว่าจะถึงถนนก็ค่อนข้างไกลเหมือนกัน อ่ะเต็มแล้วครับผมมาดูครับ เสียบึม สกิดท้ายอืม โอ้แทบยกล้อครับผม โอ้ไม่ไหวครับไม่ไหว โอ้ ลงแล้วลงแล้ว เดี๋ยวแมคโครดันท้ายครับ อืม ทางมันน่วมครับผม มันชื้นด้วยครับเพราะว่าตรงดินคันสระนี่ เพิ่งจะเปิดใหม่ๆครับยังไม่แน่นครับ อ๋อสโลเหลืองครับเดินลงมาดันท้ายแล้ว โอ้ กระชากออกอย่างแรงครับ โอ้ ดินกระจายดินกระจาย โอ้เสียบึมคือรุนแรงแท้ <laughs> โอ้ผมละเสียว เพลาข้างแล้วก็เฟืองท้ายด้วยครับ อันตรายครับอันตราย ค่อนข้างจะหวาดเสียวครับ เอาลงมาแล้วก็ทำทางใหม่พร้อมเลยลูกพี่ หน้าดินมันเป็นดินทรายด้วยครับ เนี่ย บูทสลักบุงกีทำใหม่นี่แน่นดีเหมือนรถใหม่เลย แบบนี้นี่ขับนิ่มมือดีครับ จานจอยก็ นิ่มๆเลย นี่แหละครับผมเหตุผลที่ส่วนมากโซนแถวนี้นี่จะเล่นแต่รถดั้มยางเก้านะครับส่วนมาก เจองานแบบนี้นี่ยางแปดนี่โห ติดกระโปกเลยนะครับ เพราะว่าช่วงล่างมันต่ำครับ ช่วงล่างต่ำแล้วก็ ถึงจะเครื่องใหญ่ก็ไปไม่ได้นะครับช่วงล่างมันติดครับ นี้ เป็นช่วงล่างของยางเก้านี่ก็ค่อนข้าง ได้การอยู่ครับ มันก็เล่นรถก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยครับ ถ้าพวกทางแคบๆนะครับพื้นที่โซนไหนก็ทางแคบ แล้วก็ ไม่ซีเรียสนะครับก็ เล่นยางแปดกันไปนะครับ โซนแถวนี้ก็ยังไม่มีเท่าไหร่ครับ ซอยแคบๆทางแคบๆอ่ะมาอีกคันครับฟูโซ ทีมงานบุญพาโชค นี่ก็เป็นงานของผู้ใหญ่บ้านครับ งานผู้ใหญ่บ้านนะครับ ส่วนจานจ้อยก็ มารายวันครับ จ้างมาตากรายวัน อ่ะมาดูคันนี้หน่อย คันนี้ก็รอบเร็วเหมือนกันนะครับกับของเสียบึม เป็นเครื่อง ร้อยหกห้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายัดปั๊มโซล่าใหญ่ครับ ยัดปั๊มของร้อยเก้าห้าครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกตัวไหวไหมนะครับ โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย อ่า ไปคนละเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวมาดูเหลี่ยมนั้นครับผม ไปคนละล่องเลย โอ้เมื่อกี้นี่มีกบครับกบกระโดดลงสระ <laughs> นี่ครับ กบกระโดดลงสระ ตรงกลางจอเลย พื้นที่แถวนี้ก็เป็น พระลานหินนะครับ ไม่มีลูกรังนะครับ หน้าดินก็เป็นชั้นดินทราย ลงไปนิดเดียวก็เป็นชั้นพระลานหินครับ ก่อนไม่ใหญ่ก็จานจ้อยก็เอาไปด้วยนะครับเพราะว่าที่เทนี่ก็ ค่อนข้างจะ มีความลึกอยู่นิดนึงนะครับ ก็ก้อน เท่านี้ก็เอาไปได้ครับ ถ้าใหญ่เกินจานจ้อยก็นี่ครับ เอามาทำเป็นคันสระเลย สี่ห้าคันครับ ในการวิ่งของวันนี้รถดั้มก็อยู่ประมาณนี้ครับวิ่งอยู่สี่ห้าคัน อ่ะเต็มครับผมส่งสัญญาณ โอ้ โอ้พ่นหมึกพ่นหมึก อืม <laughs> พ่นหมึกครับ ร้อยหกห้าครับแต่ว่ายัดปั๊มร้อยเก้าห้าก็โอเคครับ เรื่องความแรงก็ไปได้ครับผม นู่น ควันท่วมแมคโครเลย อ่ะเสียสมชายครับผม ตามมาติดติดนอนน้อยนอนเวนเดก้า สองร้อยครับเครื่องสองร้อยคันนี้ โอ้เล่นอะไรไม่รู้นี่โอ้อย่าว่าอย่าปีนขั้นแท้ดูเลย โอ้ดูนอนน้อยครับ เขาทำอะไรนี่ โอ้คันนาอย่างใหญ่ไหม <laughs> โอ้ ทำไปทั่ว <laughs> นอนน้อยนอนเวน แต่ก่อนคันนั้นก็ขับโดยน้องปอครับผม น้องปอ ไปรับใช้ชาติครับ นอนน้อยก็เลยมาประจำการแทน อ่ะมาดูเสียสมชายครับ เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เกียร์ เอช โอ เสื้อลายแปดรอบสอง บรรยากาศตอนเย็นครับ เพิ่มแสงช่วยหน่อย โอ้ยจัดจ่อยก็ อ่ะเต็มครับผม มาดูเสี่ยสมชัยไหวไหม ทางนุ่มๆครับ โอ้ สบายสบายครับกับหกล้อใหญ่นะครับ ถ้าเป็นยางแปดนี่เพ่นไปแล้ว <laughs> เจอทางแบบนี้นี่ไม่วิ่งเลยแน่นอนครับ อ่ะนอนน้อยนอนเว้น สอบถามจานจ้อยบอกว่าเขาเช่ามาวันเดียวนะครับ เช่ามาตักวันเดียว เอ้า เฮ้ย ทำไมเสียงเกียร์รถคันนี้มันดังแปลกๆ โซมเลยครับผม รถคันนี้ เข้าวิ่งในอุตสาหกรรมอุดรครับ ก็โดนว่าจ้างเข้าไป วิ่งในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ อุดร ก็ ช่วงนี้ก็เริ่มก่อสร้างได้ หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ หนอน้อยสำรวจทางใหม่แล้วครับ <laughs> เขาหุ้นก็ได้วะ ตัดหันออกกันเลย
เดินหนามาเนาะมันถอยว่าอยากไปเห็นมัน
อ่ะเดี๋ยวจะปิดท้ายคลิปด้วยเจ้า Isuzu Deka เอฟ ที อาร์ สองร้อย นะครับ อ่ะส่งสัญญาณแต่เรียบร้อยครับผม โอ้ นิ่ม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  อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่ง อุดรครับผม ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ